สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาชมโรงงานนะครับ พามาชมกระบวนการ ผลิตนะครับว่าจะเป็นกระโปะหรือซามาโรดิงนะครับ ก็เอาส่วนผสมปลาที่เราบดมาแล้วมาลงเครื่องนวดนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เราจะนวดกับมือนะครับ ก็ตอนนี้เราเอาเครื่องมานะครับ ก็นวดกับเครื่องนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ นวดอยู่ก็ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ โดยประมาณเนี้ยทุกคนลองคิดดูถ้านวดกับมือกับคนเนี่ย ใช้เวลานานอยู่นะครับ ก็ใช้ส่วนผสมของปลาและก็แป้งนะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็จะเน้นเนื้อปลามากกว่านะครับ ก็ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ที่ออกมาจากเครื่องนะฮะก็จะเป็น กลมๆแท่งๆนะฮะเดี๋ยวก็เราก็จะมากลิ้งกลิ้งกลิ้งให้เป็น ตัวข้าวเกรียบนะครับ หรือว่าตัวซามาโรดิงนั่นเองนะครับ ก็จะมากลิ้งกลิ้งแบบนี้แล้วก็จะเอาไป ขึ้นบนเครื่อง ทำเป็นรูปทรง เป็นกลมๆเหมือนแท่งเป็นแท่งเนาะนะแท่งซามาโรเดงนะครับเนี่ยเราจะนวดอย่างนี้แล้วก็เอาไปตัดไปเอาไปชั่งน้ำหนักนะครับชั่งน้ำหนักเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นเครื่อง